จะจ้ำอีปูด้วยเนี่ยจ้ำอีปูเลยนี่นี่กระดองอีปูค่ะกระดองอีปูสดสดร้อนๆเลยกระดองอีปูค่ะ มาค่ะ
ปลาเนี่ยก็เค็ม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 
บ่ อันนี้ยายก็ยี่ น้ำพี่ก็ได้
เออเออ ปลานี่ก็เค็ม
โอ้ยมีปลามาอีก มีปลามาอีกมีปลามาอีก
เอ้าอันนี้คือบดไปใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะลืม
เปิดข้าวเหนียวเลยกระติบข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง
มันต้องเป็นผู้จางหลายแท้
อู้ เป็นจังไดเป็นจังไดจังสิละ เนี่ยยายยังมักจังเสียจำตอน อย่าให้ยายบาปเด้อพี่น้องเอ้ย อีปูตอน อืมจังไดก็ต้องใส่ตอนปลาแดกน้ำยังว่ายายเราบ่ใส่ตอนปลาแดกไปบอกแล้วไปเอาปลาแดกมาให้ มาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกพลังรักพลังบวกเลยค่ะ ข้าวสวยได้นี่
แสดงว่าเพิ่นอุ่นข้าวเย็นนั่นน่ะมันข้าวเย็นมัน
ข้าวเย็นปั้นนึง นอกนั้นข้าวเย็นฮ้อนแต่ข่อยใส่ใส่กันไหม
น้ำฝนกับห้องก็นอน
อืม จะเอาไว้ให้หลานบ่
นี่หยัง
อืม
เอาไว้หน่อยหนึงแต่เสียบคั่นใส่เกลือให้มันกินลองเบิ่งคั่นใส่เกลือใส่น้ำตาลนั่นนะ
เออเออ
ไอ้อ้วนนะวะ
ตก อืมบักตองอยู่งานนึง แซ่บๆจ้ะยาย
น้องเอามาบ่
ใช่ค่ะคุณมหาสม เนี่ย ของแท้ของยาย
พี่น้องเอามาบ่
แม่นพี่น้องมาก ของแท้ยายเนี่ย มันต้องมันถึงถึง ทอดปลาก็ไม่กินนะคะ กินจ้ำตอนปลาแดกนี่แหละ
เพิ่นเรื่องมาทอดปลาไว้เทิงๆให้เจ้า
คุณยายอ่ะเพิ่นตำมาสู่กิน
อาเจ้าเฮ็ดหยังล่ะ ตำส้ม
ตำบักตองมาติ ตำกระท้อนค่ะตำกระท้อนค่ะ
สงสัย สงสัยเพิ่นสิอยากแต่ว่าเพิ่นบ่ทันสั่งก็เลยว่าสงสัยเพิ่นนั่นล่ะมาไว้ว่า
จะไปเฮือนปุ่นไงขอเลยเอาไปวางไว้หั่น
อืม แต่ว่าอั่น <coughs> ขอย่างไปถามจบเตี๋ยเพราะว่ารถตลาดเขาเขาเจ้าเขาก็มาเนาะเขาย้านเขาเจ้านอนหลับป่าฟ้าวเรียน
อืม อืม
ไปหาบ่มีว่า